ปลาใหญ่ติ
ปลาใหญ่บ่เฒ่า กู้เบ็ดโอ้ยไปไปไปเร็วเร็วเร็ว
กูเบ็ดกูเบ็ด
หิวข้าวหิวข้าว
ถ้าสวยถ้าสวยไว้ก่อน
ไอ้ตำหมานแน่ทางพุ่นบ่มีคนแย่งหา
อืม
แม่นบ่
อืม คนหาหลายก็เลยว่าบาปอ้าย
แม่นบ่ เออคนแย่งก็หลายเนาะลางเที่ยลักฮอดเบ็ด
อืม
สวัสดีครับ ตุ้มแพรว พาเพลินครับ สวัสดีตอนเช้าๆ มื้อนี้ผมพาทุกท่านมาตกปลาหน้าดินครับ ว่างจากเหมาสาเนาะ ห่างหายไปโดนครับ อากาศเย็นครับ มื้อนี้ยามมื้อเช้าจนได้ดังไฟฟิงพู้นล่ะ ผมมาแต่เช้า <laughs> เอาบรรยากาศครับ มาแต่เช้าลองตีเบิ่งแต่เช้าบางเที่ยปลาเขากินเนาะ แต่ว่าสวยๆมาแดดร้อนครับ พอได้ลุ้นอยู่ อากาศเย็นปลาอาจจะบ่ค่อยกินเนาะครับ สวยๆมานี่ อากาศร้อนๆปลาน่าจะกินอยู่ แต่ว่าก็มาลองเบิ่งครับยามมื้อเช้าเนาะ บางเที่ยเขากิน ตีไปแต่เช้าลองเบิ่ง ปกติเรารู้ว่าอากาศอุ่นๆหรือว่าร้อนช่วงสายๆนี่ก็เรามาตอนสายๆเลยก็ได้ครับ ยามมื้อเช้าจั่งใดเขาก็บ่กิน คันอากาศเย็นเนาะ ลุ้นไปเบิ่งนำกันครับ กลับมารอบนี้ปลาจะเข้าบ่ นวลจันทร์ใหญ่ๆของเรา เขียวครับ ปลากระมังครับ แต้มแรกของเรา กินไวอยู่ครับ มาแล้วครับนวลจันทร์โอ้ เดี๋ยว ใส่ลูกใส่หลาน เอาไปปล่อยสาเลยครับนี่ มีลูกก็ต้องมีพ่อมีแม่เนาะครับลุ้นไปนำกันยาวๆไปเลยมื้อนี้ ปลานวลจันทร์น้อย ตั้งสองนิ้วนี่แหละ ร่องรอยครับ เมื่อกี้นวลจันทร์ ติดเบ็ดเนาะครับ ผมว่าแม่นผมกดกล้องไว้แล้วผมลืมกดเนาะครับ <laughs> โอ้ย ก็เลยบ่ได้เห็นช็อตซ้ำ <laughs> ก็บ่เป็นหยังครับใส่โล่นี่แหละครับ จังถ้าเบิ่งนำกันตอนเอาขึ้นมาสุดท้ายก็ได้เนาะ โอ้เสียดายเสียดายช็อตนี้ <laughs> ผมลืมกดกล้อง <laughs> โอ้ยพลาดเลยพลาดเลย แต่ว่าปลาเราก็ได้อยู่ดอกครับ <laughs> บ่อยู่ครับ วัดบ่ทันปลาน้อยก็ได้แบบเม็ดโฟมก็บ่หลุดเลย ไปเอาไหมเฮา เหลืองครับ ปลาพุ่มนะครับ ปลาพุ่มหรือปลานกเขา เอาไปปล่อยสาครับ คันแม่นตัวใหญ่นี่กินแห้งๆนี่ครับนี่ พี่ปูกับไอ้ตั้มมาลุ้นเบ็ดนำเนาะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาซ่อมเวียดนาม
<laughs> เออ
เออ
ไสล่ะแดงน้อย แดงน้อยบ่ได้เอามา
แดงหน่อยเอาสารแล้วเด้
อ๋อ เหลือแต่เขียวน้อยกับเขียวใหญ่
อยู่บนบ่ได้ไปซิดจักเที่ยเนาะ ตั้งแต่ซื้อเหยื่อมา
อืม
นา
ปลาบ่ค่อยมี
นาดินบ่บ่มีหม้องตก
เดี๋ยวถ้าวัดอยู่นี่ก็ได้จักหน่อยก็กินนี่ ใกล้เวลาแล้ว ช่วงบ่ายมานี่
ห้วยทางนี้มันแปลนเนาะเฒ่าตั้ม ห้วยบ้านเราไม่ยะลาบยากมันหลายเนาะ อืม โอ้ ฟังทางพู้น โอ้ โอ้ ปลาใหญ่ตั่วน่ะ
เออตัว ตัวใหญ่เลย
ปลาอิหยังน่ะ
ปลา ปลาตะเพียนหรือปลานิล
ตะเพียนป๊า
เพียนปลาอ้วนเนาะ
ดคืออ้วนแท้
อ้วน
โอ้
บ่แม่นกินเหยื่อเราอิ่มไปทางพู้นบ่
ป๊าด
<laughs> คือบ่กินเบ็ดพี่เนาะ
เออ
ใช้เป็นโลเลยครับ
มันก็กิน ตัวเดียวคุ้มเลย
ถืกสะดุ้งแม่เพิ่น
อืม
โอ้
เอาขึ้นได้บ่เนาะ
โอ้
ระวังขาดเด้อ
<laughs>
<laughs> เออ
คุ้มค่าเลย
ปลาตะเพียนแม่น้ำสงครามยามน้ำมานี่ถืกสะดุ้งมีแต่จั่งซี้ล่ะไอ้ตั้ม
อืม
ขึ้นได้บ่ล่ะแม่
ตักยาก
มันใหญ่หลายเนาะ อืม ปล่อยลงก็ได้เด้อยาย
นี่ประจันบ่
<laughs>
<laughs> ปล่อยลงของเก่า
แม่นแม่นเพิ่นได้ดูอยู่
อู้น่ะ
เอออยู่ในหันละเดี๋ยวไปนะ
เออ
เอาทันได้อยู่ครับปลาตัวใหญ่ได้เอาเรือลงมาเอา
ใหญ่หลายจนตักบ่ได้เนาะ
<laughs> มันแบนนะ
อืม
คันมันยาวๆคือปลานวลจันทร์ตักได้อยู่อันนี้มันแบนครับผม
อืม
ยกขึ้นย่านมันขาดเนาะ
แม่นอยู่เสียดายแล้วใส่เป็นโลปานนี้
อืม
มันยุ่ยๆ
ของใครอีก
แต่ว่าใส่นี่บ่เคยกินเบ็ดจักเที่ยแหมเหยื่อบ่ถูกถูกแต่ปลานวลจันทร์ปลาใหญ่
อืม
กับยี่สกนี่
ปลายามหนาวนี่มันแซ่บ รสชาติดี
เฮ็ดหยังกินก็แซ่บเนาะ
อืม เผาซื่อซื่อ อั่น คนแจ่วบักพริกผงขึ้นนี่ก็แซ่บแล้วเดะ
แล้วเบิ่งเพิ่นจะเอาจั่งใดครับ
เก่งจริงรู้จักเป็นหม้องใดมันปลอดภัยก็ดูดิเนาะ
เขาเจ้ามาอัดบ่นี่มันเป็นจั่งใดอัดไป ว้ายน้ำบอกบ่มันยังสิบ่มากนี่ น้ำห้วยนี่นะออก เออ น้ำออกบ่มันก็มากเนาะ
โลกว่าโลกว่าตอนนี้เวลาบ่ายสองกว่าๆนะครับ ผมว่าจะพอส่ำนี้เนาะเพราะว่าปลาเราถิ้มช่วงโดนแล้วครับ เกือบสามชั่วโมงแล้ว ว่าจะพาเอาไปเฮ็ดเมนูกิน ให้พี่ตั้มพี่ปูกินนำเนาะ
ไปเก็บ
ม่วนๆกัน <laughs> เฮ็ดหยังกินเราจั่งถ้าไปเบิ่งนำกัน
เบิ่งปลา
<laughs> เนาะ
เอาปลาก่อน
นะจั่งถ้าไปเบิ่งนำกันครับ
เอาปลาขึ้นเลยเนาะ
มีลางสังหรณ์ว่าสิได้กินตำบักหุ่งอยู่เดี๋ยวนี้
ขึ้นเลย เอ้ยนี่แหละแนวแซ่บเรา
ตัวน้อยเอาไปปล่อยซะ
แม่นเนี่ยตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่ที่บ่ได้ถ่ายเนาะ
อืม
โอ้เสียดายอยู่ช็อตแต่ก็บ่เป็นหยังดอกครับเราก็ได้ขึ้นมาอยู่ดอก ไป
งานอยู่เด้ตัวนี้เนาะ
พ้อกันอยู่บ้านครับ
ไป
ของเรา
<laughs> ปลาใหญ่ติ <laughs>
ปลาใหญ่บ่เฒ่า <laughs> กู้เบ็ด โอ๊ยไปไปไปเร็วเร็วเร็ว
กูเบ็ด กูเบ็ดกูเบ็ด
หิวข้าวหิวข้าว
ท่าสวยท่าสวยไว้ก่อน
<laughs>
ทรงคือซั้นดอก
โอ๊ยเฒ่าตาม
<laughs> ฝึกไว้ฝึกไว้ เที่ยไปได้ไปศิษย์อยู่อุบล
ท่าสวย
<laughs>
ไปเมือเรือนเราเถาะ
ไปเฮา ถอดอุปกรณ์
<laughs>
ตำบักหุ่ง ทอดปลาเนาะ
แม่น
เรากินข้าวเที่ยงกันบ่นี่ <laughs>
<laughs> ข้าวเที่ยงรวบยอดเลย
รวบยอด
รวบยอดใส่ข้าวแลงไปเลยจ้ะ
ข้าวแลงไปนำเลย <laughs>
ต่อเลย
อืม เอาง่ายๆครับ เอาบรรยากาศ <laughs>
อยู่รถรถหนัก
แต่เน้นๆเราคือตำบักหุ่งนี่แหละ
แม่น
<laughs> ปังปอน
มันเป็นจั่งใดฮึ มันต้องมีตำบักหุ่งเนาะเฒ่าต้อมเนาะกับข้าวปุ้นเนาะ
ขาดบ่ได้เนาะ
แม่นขาดบ่ได้เด้
เออ
ขาดบ่ได้อีหลีแหล้ว
เอาแบบจั๊วจ๊วดเลยเรา
ข้าวปุ้นใส่บัดนี้
อืม เสียดายแม่นบ่
<laughs> แต่งหน้าอย่างสวยเลย อื
<laughs>
ม
สวยคือผู้เฮ็ด
ตุ้มบ่เข้าใจดอกว่ามันเพลินแท้เดะ
เพิ่นว่ะ
มันเพลิน
น้องแพรวปาด ปาดผ้าปาดผ้าเลยเดะ
<laughs>
<laughs>
ก็ได้คือกัน แต่ว่าเฮ็ดจั่งซี้ก็ม่วนดี
ปาดจั่งใดก็แซ่บคือเก่า
เนาะ บักหุ่งสุกแม่นอยู่น้องแพรว
บักหุ่งสุกมันแซ่บ
อืม
<laughs>
<laughs>
ได้แล้วแม่นบ่นี่
เอาอีกบ่ หรือว่าให้ใส่ให้หมดก็ได้
ได้บ่พี่ปู
ได้ส่ำนี้
ตอนนี้เหลืองอุ่ยหุ่ย เอาไว้อีกจักหน่อยเหลืองปี๋ปี๋
ว้า <laughs> จัดเลยเรา
แม่นบ่
มันมันยุ่ยๆเนาะมันเงียบๆเนาะ
อืม มัน ปลามันเนาะ ยามเนาะ
บ่แม่นน้ำมันอยู่เบิ่งแหน่กระทะเต็มกระทะอยู่น่ะ
<laughs> มันปลามัน
โอ๊ย
น้ำมันนี่
เอาปลาสุกแล้วหาตำบักหุ่งซั่นตั่ว
ตำบักหุ่งตัวเรา
อืม อืม ลุ้นลุ้นสิได้กินบ่นี่
อืม
ตักได้บ่ล่ะ
จั่งว่า นี
อื
่
ม
อืม
โอ้ยมันเงียบๆอีหลีเลย
<laughs> เออ เสด็จดีๆก่อน
เก็บไปแมวกินกุบจิบโลด
เอ้ย เว้าแล้วปีนี้เราไปสูบสาบ่ได้กินบักเล็บแมวเลยเนาะ
แม่น
ตุ้มก็บ่ได้กินจักคำเลย
เออ ปีนั้นเรากินอยู่สา
<laughs>
สธ. แบบหลายเนาะ แม่นบ่
นี่
แม่นๆ สา สท มีแต่ว่าปีนี้ขนาดอยู่ใกล้ใกล้มีก็บ่ได้กินลืมไปเลยแหมว่ามียามบักเล็บแมวสุก
อืม เออ เออ ยามบักเล็บแมวเลยล่ะนี่
<laughs> วายแล้วปานนี้
อืม
เฮ็ดพริกแกงบ่
ได้เป่า
เอาจั่งซี้ล่ะเราจั่งแซ่บ
ได้เป่าแท้ล่ะเจ้า
ป๊าด จวดแท้แน่นอน
อ๋ออยากได้จั๊วจั๊วบ่แม่นบ่ จัดให้เลยเดะ
<laughs> จักเม็ดนั่น
อือ นับบ่ถ้วนเลย
ถามอายุเลย
เออ อ้าว เว้าบ่สุภาพอีกแล้ว <laughs>
ว่า
แต่นอนมันเดียดเนี่ยแม่
เอ้า
อย่าอย่าเอาเรื่องอายุมาเว้าในอันนี้แห
ตามอายุมาซะเลย ตามอายุ
เอ้า
ม
มันก็แดงครึ่งแล้วแม่เนาะ
บ่เฒ่าปานใดดอก ใกล้สิได้เบี้ยคนชราล่ะ <laughs>
นี่เราอายุเป็นเพียงแค่ตัวเลข
แม่นแม่นตุ้ม
บ่เคยว่าเจ้าของอายุหลายจักเที่ยเดะ
ตุ้มเว้าดีว่ะ
เนาะ
อืม เดี๋ยวสิใส่ผงชูรสให้หลายหลาย
เรายังแข็ง
<laughs>
ต้องพอแน่งเลยคือกันหน่อยอยู่
ไอ้ตาแฮ่งเหลือน้อยแล้วแม่นบ่
เอ้ย บ่เกี่ยวบ่เกี่ยวดอก
แพงผัวไว้นำ แพงผัวไว้นำ
โอ้เป็นห่วงในตุ่ม
<laughs>
เอา
แต่ละคน
จัดไปเด็ดๆเลย จั่งจวดจวดเรา <laughs> ยามมื้อวันช่วงเช้าเช้าอากาศเย็นครับ
จั๊วจั๊วเลยนะตุ้ม
สวยมาบ่ายมานี่ก็เริ่มร้อนลงมาแล้วบัดนี้ อากาศบ้านเราเนาะคุมื้อนี้บ่เสมอต้นเสมอปลาย
อากาศดีแต่ยามมื้อเช้าเนาะ
แม่น แต่ว่าอยู่ทุ่งอยู่ท่าก็เย็นอยู่ครับ
แม่น
เย็นอยู่บ่ร้อนปานใดเนาะ
อืม
มีลมโกกสบาย
เห็นแดด เห็นแดดยังแก่จังซี่ลมสวยๆเด้
คันแม่นอยู่ในบ้านนี่ บ้านช่องบังมันก็ร้อนเนาะ บ่ค่อยมีลม
อืม
อยู่ข้างนอกมันเย็นอยู่ ตั้งแต่บ่ใส่บักหุ่งก็ยังเป็นตาแซ่บแล้ว
อืม พู้นน่ะ
ลองเบิ่งฝีมือพี่ปูครับ
อ้างแต่พี่แต่น้องล่ะ ตุ้มน่ะ เอฟซี
<laughs>
เพิ่นน้ำลายไหลแล้วพู้น
ลองฝีมือพี่ปูลองเบิ่งปกติกินแต่ฝีมือน้องแพรว
โอ้ บักหุ่งเราหลายอยู่เนาะ ป๊าด เต็มครกอาญะ บ่ธรรมดาเดะนี่
ใส่ข้าวปุ้นเข้าไปนำอยู่บ่ หรือว่าเราสิไปใส่ต่างหากเนาะ
บ่เราเราอันนี้เอาต่างหากเอา
โอ้ เออ จวดแน่นอนเลยตำเอ้ย
<laughs>
น้ำลายไหลแล้ว
ตรวจตรวจแดงครึ่งบ่นะ
ได้เป่าเอาแท้บ่
แต่ว่าตำบักหุ่งนี่มีบักหุ่งเหิมเข้ามาแกมบักหุ่งไอ้ดิบๆนำนี่ โอ้ยแซ่บเดะเนาะ
อืมแม่นอยู่ มักคือกันเลยพี่ก็มัก
ตุ้มมักมักเดะ
ตำบักหุ่งเหิม
โอ้ย
กลิ่นมาแล้วเดะตุ้ม
สุดยอด
กลิ่นหอมมาแล้ว
ไอ้ดำมาซิมดู จวดบ่นี่
มาค่ะมา
พอบ่ถูกใจบ่
มา
แต่ตุ้มว่าเผ็ดแน่นอน
นัวบ่นัวก็สิเติมเอา เอา หยุมเลยเถาะ
อืม โอเค
อืมหอม
บ่นัวก็เติมปลาแดกเอาเท่านั้นล่ะ
อย่าเป่าไว้มัน <laughs> เป่าปานฮ้อนเว้ยจั่งใด
อืม
นัวไป
อืมครับ
ปลาแดกอีกบ่
แซ่บแซ่บแซ่บ
นัวแล้วบ่
อืม
อือ
พอแล้ว
แล้วก็เอาเลย
แซ่บแล้ว
นัวแล้วเอาเลยเด้
ตัวเรา
อืม
อืม
เอาเลย
ถาดด้วยนะเฮาเนาะ
มันก็ข้าวปุ้นเลยโอ้ด้วยกันเลย
อืม
แซ่บแซ่บ
โคกใหญ่
อืม
หน้าหนาวพี่สุยังแตกอยู่
เต็มถาดเลยเด้อนี่
แซ่บเบิด
แซ่บปากเด้
แซ่บ
อืม
แฮ่งกินนั่นกินนี่แล้วเลียไปนำเนาะเฮาเนาะ ปากแตกเลยบาดยามหนาว
ดูดไปก่อนเด้อเดียวไปก่อน
เรียบร้อยนะครับ กินข้าวนำกันบัดนี้ กินข้าวก็บ่เชิงว่าข้าวดอกเนาะ กิน
กินเล่น
กินเล่น
มาจ้า กินตำบักหุ่งนำกันค่ะ
มาเด้อครับเด้อ
มาจ้า
มาครับมา นี่ล่ะ หลังจากเหมาสระกิจกรรมของเราก็คือเก่านี่แหละครับ
ตำบักหุ่งคือเก่า
ตำบักหุ่ง ตุ้มโฮมกันคือเก่านี่ล่ะแต่ขาด
ขาดบ่ได้มะกอก
ค่ะ
ขาดไอ้น้องเต้น้องเต้ยังบ่ทันได้ออกมาเนาะจะตามมาทีหลัง เดี๋ยวก็ออกมาครับ
เอาปากก่อน
นี่แหละว่างจากเหมาสระเราก็มีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆคือเก่า
ปาก
อืม
เรื่องอุ้ยหุยดีแฮะ
พักผ่อน
ทอดได้ดีแฮะ ยุ่มเลยเด้
จัดไปเลยตามสบาย
นุ่มเลย
ซีบ่เป็นก็หาให้รอกินเหรอ
<laughs>
<laughs>
อืม
เดี๋ยวมื้ออื่นก็ลุยสาคือเก่าตัวบัดเรา
เออแม่น
<laughs>
ลุย
ลุย
ลูกเดียวเลยเรา
หาลุยอย่างเดียว
เป็นจั่งใดปลาไอ้ตั้มก้างหลายบ่
ข้างใน
<laughs> คือ
แล้วก็แซ่บด้วยมัน
คือบ่ขออุบลบ่
หืม
คือบ่ขออุบลบ่
ก็เขาบนโอ้ยหัวนี่แซ่บ
บ่แซ่บ
มันแซ่บครับ
<laughs> ตัวบ่มีหม้องกินบ่
โตมันบ่กิน
เออ
อืม
มันก็ตัวใหญ่ตัวน้อยปนกันไปเนาะครับ
อืม นี่แหละ
อืม
อืมว่าล่ะไอ้ตั้มหมานเด้ทางพุ่นบ่มีคนแย่งหา
อืม
<laughs> แม่นบ่
อืมคนหาหลายก็เลยว่าบาปอ้าย
แม่นบ่ เออคนแย่งก็หลายเนาะ
อืม เออ
อืม
ลางเที่ยลักฮอดเบ็ด
<laughs>
เอาของกันไปโอ้ยมัน
โอ้ย
ส้มตำแซ่บ
เอาเบ็ดห
อืม
แฮง
มานเขาก็อยากได้ธรรมดา
อืมนะธรรมดาเบ็ด
เนาะ
ล่ะ
นั้นนะบ่ว่ากัน
เออ
อืม บ่เป็นหยังเราเบ็ดเราหลายอยู่
ไอ้ตั้มหมาน ทางอุบลนี่ หาได้อยู่ตลอดเนาะช่วงนี้ก็ฤดูปลาไหลบ่
อืม
คือปลาไหลแน่หาบ้านแหละบัดนี้จักหน่อยนี่
แต่ว่าเราพู้นล่ะ
อืม
เนาะแล้งมาเนาะ
แม่น
ทางนี้ก็คือกันล่ะว่างจากเหมาสาพู้นล่ะแล้วสาพู้นล่ะสิพาน้องแพรวไปหาหว่านแหพู้นล่ะครับช่วงนี้เราก็
อืม
หน้าดินไปก่อนปลาหน้าดินก็กำลังกิน
อืม
ว่าอันจะบ่กิน <laughs> ไปสิยามใดก็กินยามนั้น
จักหน่อยนี่เขาก็สิอันนี้เดะเนาะ
มันจำสูตรเหยื่อเราได้
อิหยังเกาะล่ะฮึ
ลงปลา
ลงปลาเนาะลง
อืม
แม่นอยู่
ลงเป็นบัตรเนาะ
แม่น
แม่น
แม่นอยู่ครับ
อืม
โอ้เสียดายไอ้ตั้มบ่บ่เคยไปลงปลาจักเที่ยเนาะ
อืม
อืม
มีโอกาสสิพาไปจัดอยู่ดอกคันมีหนอง แต่ว่าส่วนมากเพิ่นจะลงช่วงแล้งๆครับน้ำจะบ่หลายเนาะ
แม่น
อืมแม่น
ช่วงนั้น
ทางบ้านเราก็มีอยู่เดะเฒ่าแต่ว่าหั้งห่างห่างเนาะ
บ้าน น้อย
ห่างแล้วอยู่ไกลพร้อมบ่
อืม
อ่าอยู่ไกล
แม่นไกล
เนาะ
ข้ามเขตไป
อยู่ไกลหลายเราก็บ่ไปครับเพราะว่า
อืม
แม่น
น้ำมูกน้ำมันเราไปก็
อืมบ่คุ้มค่า
เออเดี๋ยวเราไปซื้อบัตรอีกมันบ่คุ้มเนาะ
อืม
แม่น
แม่น
เราก็เอาแถวใกล้ๆเพราะว่าทางอุดรนี่หลายโพดใกล้ๆก็พอไปได้เราก็ไป
ทางอุดรนี่ว่ามันงานนั่นว่ามันงานบุญจั่งซี้เนาะเวียนไป
ทำแล้ว ทอดปลาแซ่บๆกินกับตำบักหุ่ง
หม้องนั้นหม้องนั้นหม้องนี้นะ
เออ เวียนแถวอำเภอเรานี่ล่ะ
อืม
หลายหม้อง แต่ว่า ปีนี้ก็จะแผ่วจักหน่อยเพราะว่าเขาเจ้าเว้นนะ
อืม
เว้นปีต่อปี
จวดขนาดเนาะ
แซ่บแรง
อืม
เว้นสองปีจั่งซี้หม้องใดอะปีต่อปีก็เลยได้ลงอยู่ คันสองปีไปเราก็ท่าพู้นล่ะปีหน้าพู้นล่ะจั่งสิหลายบัดนี้
อืมอืม
อืม <laughs>
นั่ง นั่งมา
พู้นนะครับปลาเราปลานวลจันทร์ทอดกรอบ
อืมเบิ่งเนี่ย
ทอดปลาแซ่บๆอืม
มันดีคัก
อืม กินกินเรา
อืมกรอบ
อืม ปลามันสดเนาะ เฮ็ดจั่งใดก็แซ่บแหม
อืม
ทั้งปลามันมันพร้อมเนาะ
อืม
มันแห้ง
มันน้ำมัน <laughs>
อ้ายก็ได้
มันน้ำมัน
ย้ำดู๋แรง บ่ปลามันมันอีหลี
แต่ว่าตัวนี้เด้เนี่ย
ปลายามหนาวมันมันอีหลี
แม่น
ตำบักหุ่งจวดไอ้ตำมักเป็นหยังครับ
อืม
อยู่บนกินจั่งซี้บ่นี่
อืม อืมอืม
กินจั่งซี้
กินจั่งซี้เนาะ
อืม
อืม
แนวแซ่บ
ตำว่าแม่นสุภาพ
โอ้ยกินให้เบิดเด้อ
เบิดแน่นอน
บ่เหลือ
บ่เหลือแน่นอน
บ่เหลือ
<laughs>
อือ
แซ่บปานนี้
อืม
ขออนุญาตกินข้าวนะครับ ขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามและให้กำลังใจ
<chuckles>
ตุ่มกับน้องแพรวมาอยู่สม่ำเสมอครับ ช่วงนี้ก็อาจจะห่างๆคลิปจักหน่อยนะครับ เพราะว่าบ่มีเวลาเนาะ <laughs> แล้วมื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ เต้าหู้แซ่บแห้ง
<laughs>
แซ่บอีหลี